สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้ามาดูดอกลำไยนะครับ ก็จะมาพูดถึงในเรื่องเนี่ยดอกนะครับ ตัวผู้ตัวเมียเนาะ จะพามาดูดอกตัวผู้ตัวเมีย ดูต้นนี้นะครับ ที่เห็นนะส่วนใหญ่ ตัวเมียหมดเลย นะ เป็นดอกชุดนี้ ชุดแรกนะครับ เนี่ย นะครับ สังเกตว่าฐานนะครับ ฐานดอก นะครับ ข้างในมันนะครับ เป็นสีเหลืองสีน้ำตาลเนี่ยคือ ผสมเกสรแล้วนะครับ นะ มันจะมีดอก ตัวเมียนะครับ ดอกตัวเมีย แล้วก็ดอก สมบูรณ์เพศนะครับ สมบูรณ์เพศหรือว่า บางคนก็เรียกกระเทยนะครับ ก็คือมีสองเพศ ในดอกเดียวกันก็มีนะครับ ดูต้นนี้รู้สึกว่ามัน ไม่มีตัวผู้นะตัวผู้น้อยมาก แทบจะไม่มีเลย นะครับ ลองตามหาตัวผู้ฝั่งนี้มีตัวผู้ น่าจะมีช่อตัวผู้อยู่ ถ้าตัวผู้เนี่ยดูง่ายๆเลยเขาจะแบบขาวเป็นขนๆนะดูจากไกลๆนะก็จะมี นะดอกตัวเมียเนี่ย ประปรายบ้าง นะในบางช่อ นะถ้าเราดูไกลๆเนี่ยอยากรู้ว่า ดอกตัวผู้หรือดอกตัวเมียเยอะกว่า เราก็ดู สังเกตได้ ว่ามันจะเป็นขุยๆนะครับสีขาวแบบ นะมันจะขาวกว่า ดอกตัวเมีย นะถ้าดอกตัวเมียมันจะ ดูเผินๆมันจะแบบเป็นแบบ มนๆมนๆผมจะอธิบายไงคือมันไม่มีเป็นขนๆขุยๆนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ นะเขาเริ่มผสม เกสรนะครับเริ่มผสมเกสร ติดไปบ้างแล้วนะครับ ติดไปบ้างแล้ว สังเกตว่า รอบทรงพุ่มเนี่ยก็ นะเป็นดอก เสมอกันมากเลย นะอันนี้ต้นท่วมหัวนิดนึงนะครับต้นท่วมหัวนิดนึง ดูต้นข้างๆกัน นี่ก็ดอกตัวเมีย ทั้งนั้นเลย นะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะติด ลูกเยอะแค่ไหนนะครับ นี่ดอก ช่อตัวผู้อยู่นี่ ช่อตัวผู้ก็ แมลงนะครับแมลงพวกผึ้งพวกอะไรผสมเกสรก็ นะเขาจะเยอะหน่อย เนี่ย มีทั้งผึ้งมีทั้งแมลงอะไรก็ไม่รู้ครับ มาดูดกินน้ำหวานนะ นี่ เนี่ยคือดอกตัวผู้นะครับ นะให้ดีเลยนะครับ ใน หนึ่งช่อเนี่ยควรจะมีตัวผู้ตัวเมียผสมปนเปกันไปนะครับจะดีมาก นะ ฝนตกทุกวันเลยนะครับ นะตลอดระยะเวลา ก็ คงจะเป็นอาทิตย์ได้แล้วนะครับ ตกทุกวันแล้วก็ตกหนักด้วย นะ ก็พาทุกท่านมาชม นะดอกลำไยในสวน นะครับมาดู ดอกตัวผู้ดอกตัวเมียนี่ คือดอกตัวผู้มันจะอลังการหน่อยช่อที่เป็นดอกตัวผู้ นะครับ มันจะดูแบบ เนี่ยเป็นขนๆเป็นขุยๆนะครับ ดูสวยงามมาก นะ ฝั่งนี้ก็จะต้นใหญ่หน่อย นะเพราะว่าเป็น มันอยู่ บน พื้นที่ที่มันดินดีครับดินงาม ต้นมันก็โตไวเบียดกันหมดแล้ว นี่มันจะมีต้นที่เป็น มันเป็น ลูกติดลูกในฤดู ผม เดินหาไม่เจอนะมันอยู่ไหน ผมจะให้ดูว่า นะ มันแทงช่อดอกออกมาด้วยนะ ในช่อที่มัน ติดลูกในฤดูนะครับ มันจะแทงออกมาด้านข้าง ผมหาไม่เจอแล้ว ท่านจะได้ยินเสียงผึ้งนะครับ บินเต็มเลย นี่โอ้โห นี่ดอกตัวเมียเยอะมากเลย ดูครับ ดอกตัวเมียเขาก็จะเรียบๆนะ เวลาดู โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับผมถาวรนะครับ ก็มาอัปเดตดอกลำไยในช่วงดอกบานนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ